โอ้ยไม่ทันได้ รีโมทเลย ไม่ทันได้รีโมทเลยอีสัตว์
<laughs> คุยกับใครอ่ะ
<laughs> แต่คุยคุยคนเดียวไม่ใช่หรอก
อ่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรการ อ่า
คุยคุยคนเดียวฮะแต่ไม่คิดว่าจะมีคนเสียงด้วย
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นเอาลงไหนกันเนี่ยโอ้ยแดงเดือดด้วยพวกนี้
นึกว่านายจะบอกว่าสิ่งที่ฉันทำมันไม่ถูกต้องกับ การที่ฉันจะต้องมาเป็นนายกในวันนี้นะ
เอ้ยเชี่ยอะไรวะ ดูเชื่อปีกเกงนอนแล้วพี่จะโดนเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ในการคุยกับฉัน แน่นอนว่ามันมันมันต้องมีอริยสัจสี่แล้วก็ รวมกับ อภิธรรมมาหก
นี่คุยกับพระยังง่ายกว่าคุยกับพี่เนี่ย
รวมกับ ขาที่ โชกุนบอกมึงพูดจบยังเอาไปเสียงไกลสัตว์เลย
อุ้ยกัด โทษโทษทีครับโทษไม่ใช่ไม่ใช่คือผมนึกว่าคนอื่น